สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบขวนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันน้ำตาลในเลือดลดไวมากง่ายๆแค่4ขั้นตอนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่หรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงอยู่นะครับนอกจากการควบคุมอาหารแล้วเนี่ยการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับแต่หลายคนเนี่ยนะครับก็พิมพ์เข้ามาถามหมอหมีว่าแล้วออกกำลังกายแบบไหนล่ะที่จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาให้เคล็ดลับนะครับในการออกกำลังกายครับว่าออกกำลังกายแบบไหนนะครับจึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงไวมากๆเดือนเดียวรู้ผลเลยนะครับแต่ก่อนไปฟังกันนะครับตอนนี้หมอมีเคล็ดลับลดน้ำตาลในเลือดเร่งด่วนแจกฟรีครับใครสนใจอยากได้เคล็ดลับพิมพ์345ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีส่งให้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าออกกำลังกายแบบไหนให้น้ำตาลในเลือดลดลงง่ายๆแค่4ขั้นตอนเท่านั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับกาแฟหมอหมีกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานและคอเลสเตอรอลหอมกลมกล่อมอร่อย1กล่องมี10ซองสนใจคลิกตะกร้าด้านล่างหรือในคอมเมนต์ได้เลยครับข้อที่1ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับการที่เราจะลดระดับน้ำตาลในเลือดลดลงมาได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลปัจจุบันหรือว่าน้ำตาลสะสมเนี่ยนะครับวิธีการออกกำลังกายคือออกอย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยออกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยวันหนึ่ง2วันแบบนี้ไม่ได้ครับหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเอ๊ะทำไมออกกำลังกายแล้วทำไมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ลดลงนะครับเพราะว่าคุณอาจจะออกไม่ถึงนะครับออกยังไม่ถึงสม่ำเสมอเลยอาทิตย์หนึ่งออกแค่2วันแบบนี้ไม่ได้นะครับแนะนำว่าให้ออกอย่างสม่ำเสมอนะครับวันหนึ่งให้ได้อย่างน้อย30นาทีขึ้นไปจะ40ก็ได้50ก็ได้แบบนี้ไม่มีปัญหาเลยครับและแนะนำว่าใน1สัปดาห์นะครับควรหาวันมาออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ย5วันนะครับ5วันใน1สัปดาห์สบายๆครับวันละครึ่งชั่วโมงก็พอนะครับก็จะช่วยให้ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้มีงานวิจัยรองรับเลยนะครับว่าเนี่ยทำตามเนี้ยนะครับออกกำลังกายประมาณ150นาทีต่อสัปดาห์ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดดีมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงหันมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับข้อที่2ออกกำลังกายแต่พอดีนะครับข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะครับหลายคนมีความเชื่อว่าการออกกำลังกายหนักๆเนี่ยนะครับจะส่งผลดีต่อร่างกายทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดลงต้องบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับไม่ใช่นะครับการที่เราออกหนักมากเกินไปฝืนตัวเองมากเกินไปเนี่ยยิ่งส่งผลเสียต่อร่างกายของเรานะครับอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราไม่ลดลงแล้วส่งผลต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเป็นผลเสียอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าออกกำลังกายให้ออกแต่พอดีนะครับเวลาออกเนี่ยให้เราสามารถยังพูดเป็นประโยคได้นะครับอันนี้แสดงว่าพอดีแล้วนะครับประมาณปานกลางแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าออกจนแบบพูดไม่ได้นะครับพูดเป็นคำๆแบบนี้อันนี้อาจจะเหนื่อยเกินไปซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอายุ 30 40 50 60 ปีเนี่ยนะครับก็จะมีความหนักไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยลองปรับดูนะครับแต่ละคนนะครับก็คือปรับให้พอดีกับตัวเองก็จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้น แล้วก็ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยครับข้อที่ 3 ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับข้อนี้ก็สำคัญสุดๆเลยนะครับหลายคนเวลาออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไม่ยอมดื่มน้ำชดเชยครับอันนี้ไม่ได้เหมือนกันน้ำตาลในเลือดก็ไม่ลงเหมือนกันนะครับแนะนำว่านะครับเวลาออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับมาดื่มน้ำด้วยนะครับวิธีง่ายๆนะครับจะดูว่าเราดื่มน้ำได้เพียงพอหรือเปล่าครับให้ดูสีปัสสาวะของเรา ถ้าเราปัสสาวะออกมาฉี่ออกมาแล้วเนี่ยยังเหลืองเข้มแบบนี้นะครับแสดงว่าเรายังดื่มน้ำไม่พอครับให้ดื่มเพิ่มเติมเข้าไป และถ้าระดับสีปัสสาวะของเรานะครับเหลืองอ่อนๆแบบนี้อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับแสดงว่าดื่มได้เพียงพอแล้วนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับร่างกายของเราเนี่ย 70% ครับประกอบไปด้วยน้ำดังนั้นถ้าออกกำลังกายเยอะๆจนเสียเหงื่อมากๆแล้วไม่ชดเชยน้ำเข้าไประดับน้ำตาลในเลือดก็จะไม่ลดลงนะครับดังนั้นดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็เน้นเป็นน้ำเปล่าด้วยครับข้อที่ 4 ออกกำลังกายแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับการออกกำลังกายเนี่ยหลักๆจะแบ่งเป็น 2 อย่างด้วยกันนะครับคือแอโรบิกกับ weight training นะครับแอโรบิกนะครับอย่างเช่นแบบการวิ่งนะฮะหรือว่าการปั่นจักรยานอะไรแบบนี้นะครับแต่ weight training เนี่ยก็อาจจะเป็นการยก weight นะครับวิดพื้นนะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้ออาจจะเป็นที่ขาที่แขนของเราก็ได้ อยากจะแนะนำนะครับว่าควรเสริมสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายของเราด้วยนะครับมีงานวิจัยพบนะครับสำหรับคนที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับสามารถเผาผลาญน้ำตาลนะฮะเผาผลาญไขมันได้ดีกว่าคนที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าการออกกำลังกายนอกจากการวิ่งแล้วนะฮะปั่นจักรยานอะไรแล้วเนี่ยแหละครับลองหันมานะครับเน้นกล้ามเนื้อของเรา weight training ให้มากขึ้นนะครับสรุปนะครับออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันน้ำตาลในเลือดดีขึ้นไวมากง่ายๆแค่ 4 ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่1ครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับวันหนึ่งให้ได้อย่างน้อย 30 นาทีขึ้นไป แล้วก็ออก 5 วันต่อสัปดาห์นะครับรับรองว่าน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นเลยครับต่อมาครับข้อที่2นะครับออกกำลังกายแต่พอดีไม่หักโหมมากเกินไป ควรออกให้เราเนี่ยยังพูดเป็นประโยคได้นะครับก็จะดีต่อร่างกายมากๆ ต่อมาข้อที่3นะครับดื่มน้ำให้เพียงพอครับวันหนึ่งให้ได้อย่างน้อย 2 ลิตรขึ้นไปครับแล้วก็หลังออกกำลังกายเนี่ยอย่าลืมสังเกตสีน้ำปัสสาวะของเราถ้ายังเหลืองเข้ม แสดงว่ายังไม่พอนะครับให้ดื่มน้ำเพิ่มเติมเข้าไป และข้อที่4นะครับอย่าลืมออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราด้วยครับมีงานวิจัยพบว่าคนที่กล้ามเนื้อแข็งแรงเนี่ยสามารถเผาผลาญนะครับน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่าคนที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะครับแนะนำเลยครับใครที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่เป็นโรคเบาหวานอยู่นะครับลองออกกำลังกายแบบนี้ดูนะครับรับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมควบคุมอาหารกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นเบาหวานอยู่หรือว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ตอนนี้หมอมีเคล็ดลับลดน้ำตาลในเลือดเร่งด่วนแจกฟรีนะครับใครสนใจพิมพ์ 345 ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวหมอหมีส่งให้เลยครับใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยหมอลงคลิปทุกวันเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดันไขมันเบาหวานโรคหัวใจโรคไตครบทุกโรคเลยนะครับดังนั้นอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย